สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วิถีกลางบึง โคกหนองนาโมเดล โดยลุงด้วงกับป้าหนิงจะพาท่านผู้ชมไปชิมกันครับ โอ้โทษทีครับไม่ใช่ชิมนะครับ แต่จะพาไปปลูกครับ ปลูกอะไรนะครับ ดูนี่ครับ เขียวชอุ่มพุ่มสวัย สิ่งนี้จะเป็นพืชชนิด อื่นไม่ได้เลยครับ นี่คือชะอมครับ ช่วงนี้ใกล้ฤดูฝนเข้ามาแล้ว พืชชนิดนี้ปลูกง่ายตายยากคุณประโยชน์เยอะนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรามีถึง สิบสาม สิบสี่ ข้อ แต่ลุงจะขอยกตัวอย่างมาแค่ สาม ข้อ ข้อแรกนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ข้อ สอง มีสารที่ทำให้ข้อเอ็นแข็งแรง ข้อ สาม มีวิตามิน บี เอ นะครับ ในการบำรุงสายตา ส่วนข้อเสียนะครับ ถ้าท่านเป็นเกาต์นะครับ เกาต์ไม่รักเธอนะครับ เพราะเขามีกรดยูริก ที่จะทำให้ท่านเจ็บปวดได้นะครับ เมื่อรู้คุณรู้โทษแล้ว ตอนนี้เรามารู้วิธีการปลูกกันดีกว่านะครับ วิธีการปลูกเริ่มแรกคือเราต้องเลือกกิ่งก่อนครับ กิ่งที่จะนำมาปลูกนั้นจะต้องเป็นกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปนะครับ ความยาวของกิ่งสักประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วเราก็จะต้องลิดใบเพื่อกันคายน้ำแล้วเก็บเกี่ยววัชพืชต่างๆออกให้หมดนะครับ พอได้ปริมาณที่พอสมควรแล้วหรือที่ต้องการแล้วเราก็นำไปปลูก ตอนนี้เรามาที่โคกหนองนากันครับ แล้วก็ไปที่ขนาดทองคำก่อนปลูกเราจะต้องอมองถึงแนวนะครับ ที่เราจะปลูกหรือแถวที่เราจะปลูก ศิลปะในการปลูกจะทำให้ สวยงามนะครับ จะทำให้สวยงาม เมื่อขุดหลุมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จึงนำกิ่งไปปลูก แล้วหลุมนะครับก็ไม่ควรกว้างหรือลึกเกินไปสัก สามสิบคูณสามสิบ นะครับ ลึกคูณกว้าง แล้วแถวห่างนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าสิบ เซนนะครับ เพราะเราต้องไม่ต้องการให้เขาพุ่มแจ้ ต้องการให้เขาชะลูดแล้วตัดนะครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ ชะอมนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถ มีชะอมทานได้ ตลอดทั้งปีนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก กิ่งที่จะมา ลงหลุมครับ ในหนึ่งหลุมเนี่ยควรจะมีสัก สองสาม กิ่ง สาเหตุนะครับ เพราะลดความเสี่ยงในการตายของ กิ่งชะอมที่เอามาปลูก สาเหตุก็มาจาก ลืมรดน้ำฝนทิ้งช่วง กิ่งไม่สมบูรณ์ หรือเอาปลายกิ่ง ปลายกิ่งนะครับ ลงไปนะครับ ดูง่ายๆครับ ดูที่ก้านของกิ่ง ถ้าก้านหงายขึ้น ด้านล่างจะเป็นด้านโคนนะครับ ด้านบนจะเป็นด้านปลาย เพราะฉะนั้นต้องเอาโคนลงนะครับ ถ้าเอาปลายลงเมื่อไหร่ ตายเด็ดขาดเลยครับ นะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องทิ่มให้ถึง ก้นหลุมนะครับ แล้วก็ คอนดูสักนิดหนึ่งว่าถึงไหม เอาดินลงนะครับ เพื่อฮะ ไม่ให้เขาโยกคอน ถ้าเขาโยกคอนนั่นแสดงว่าการออกรากเขาจะไม่มีแล้วเขาก็จะตายนะครับ แล้วปุ๋ยต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่นะครับเพราะเราต้องชำให้รากเขาออกซะก่อน แล้วตาเขาจึงออกตามแล้วลดน้ำนะครับเอาฟางกบ เพื่อฮะ ลด การระเหยของน้ำยืดอายุความชุ่มชื้นของน้ำ เราจะได้ไม่ต้องมาลดบ่อยๆนะครับ สามสี่ วันลดครั้งหนึ่งง่ายไหมครับการปลูกชะอมนะฮะ เมื่อง่ายขนาดนี้ทททครับทำทันทีนี่ครับเป็นแถวเป็นแนวแล้วนะครับใครต้องการรั้วลวดหนามไม่ต้องนะครับนี่คือรั้วลวดหนามธรรมชาตินะครับ เพราะอะไรมั้ยครับเขามีหนามที่แหลมคมแข็งแรง แต่ความคมและแข็งแรงซ่อนด้วยกลิ่นอายของความ หอมและแสนอร่อยวันนี้ลุงด้วงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ